หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
หาช่องใหม่
ผมเป็นไงอะ
เอาไปจากพูดถึงงานในวันนี้นิดนึงจ้ะ
<chuckles> ค่ะ
ถึงเราเป็นตัวแทนของสาวประเภทสอง
เอ่อ ใช่ ก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่บอยเหมือนมา มางานที่ ด ช่วยในเรื่องของสิทธิของเพศที่สามอะนะคะ ก็ ก็เพราะเนื่องจากบอยได้ศึกษาจากสคริปต์ในงานนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ได้ hard sell แล้วก็เป็นในเรื่องของการชี้แจงในความเข้าใจ แล้วก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็รู้เหมือนกับการให้ความรู้มากกว่า มันก็รู้สึกได้ดี เหมือนจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการให้ความรู้ค่ะ มีจริงๆมี มีท่านรองผู้ว่าผู้หญิง
อืม
ผู้ชายมากันหมดค่ะ มากันทุกเพศทุกวัย
ค่ะได้แชร์วันนี้เป็นไงบ้างคะกับความรู้สึกความที่เราแชร์กันบนเวทีกับคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกก็เป็นอีก อีกหนึ่งความ อ่า อีกหนึ่ง อีกหนึ่งความในใจที่จะได้ เอ่อ ถ่ายทอดออกมาค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้พูดในสิ่งที่อยากจะพูดเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้สังคมไทยเราก็เปิดกว้างมากขึ้นกับเรื่องเพศที่สาม่
โอ้โฮ ใช แต่สังคมจีนแบบน่ารักมา
เออเป็น
กมาก ๆ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะความประทับใจที่นู่น
ก็เอ่อ อย่างที่เมืองจีนนะคะ ก็คือทุก ๆ ทุก ๆ บท ทุก ๆ ภาพ บทภาพยนตร์ของปอยเนี่ย ก็ ก็คือได้รับบทเป็นผู้หญิงเลย แล้วก็ปอยก็เคยถามกับ
อืม
ไดเรกเตอร์ นะคะว่าทำไมถึงไม่ให้ปอยเล่นเป็นสาวประเภทสอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเขามองภาพลักษณ์เราเนี่ย แล้วก็คนจีนเองเนี่ย คือเขาต้องเอาจากผู้ชมเป็นหลักว่าเขามองเรายังไง พอเขามองเราเป็นผู้หญิง อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยต้องให้ปอยเล่นเป็นผู้หญิง เพราะว่าถ้าปอยเล่นเป็นสาวประเภทสองอะ คนจะไม่เชื่อ อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้งานที่นู่นของเราอยู่อยู่ในกระบวนการไหนบ้าง
ตอนนี้ปอยถ่ายเสร็จเรื่องแรกไปประมาณ เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เรื่อง Dead Call หรือเรื่องไทเลียนนะคะ ก็เหนื่อยมาก เพราะว่าไป ยี่สิบห้า วันที่ปอยไปมาก็ไม่ได้พักเลย แล้วก็ แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบต้องร้องไห้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบยากมาก แต่ก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงชื่อดังหลายท่าน แล้วก็ทุกคนเก่งมาก พอเราได้ร่วมงานกับเขาอะค่ะ คือมันก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้น
เหมือนเริ่มมีแฟนคลับที่โน่นแล้วใช่ไหม
ก็มีบ้างค่ะ มีบ้างแล้วค่ะ
เขาเรียกเราว่าอะไรคะที่นู่น
เป่าเอ๋อ <chuckles>
อ๋อแปลว่า
เป่าเอ๋อแปลว่าปอย ก็คือปอย
อืม
อืม
นี่แหละค่ะ แต่ว่าพูดเป็นเป่าเอ๋อ เป่าเอ๋อแปลว่า ถ้าเป็นภาษาจีนแปลว่าของมีค่า หรือว่าแก้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้เราพอทราบไหมคะว่าจะเสร็จสามารถแบบชมกันได้เมื่อไหร่
อ๋อ ทราบคร่าวๆแล้วค่ะ ก็คือช่วงฮาโลวีนปีนี้แน่นอนค่ะ เรื่องแรกนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นภาษาไทยก็คือเรื่องเด็ดคัมภีร์เทวดา
อืม
หรือ บรเย บรเย อันนี้น่าจะเป็นปีหน้าได้ชมกันค่ะ แต่ต้องถ่ายทำภายในเสร็จจากเรื่องนี้ค่ะ
อืม
คือมีเข้ามาในประเทศไทยให้ชมด้วย
แน่นอนค่ะ เรื่อง เรื่อง เรื่องที่ปอยถ่ายฮาโลวีนเนี่ยต้องถ่ายในเมืองไทยแน่นอนค่ะ เรื่องไทเลียนหรือว่า Dead Call ค่ะ
ค่ะ อ่ะปอยเราไปขนาดนี้แต่ว่าที่ไทยเองก็ยังมีการแบบเขียนถึงอะไรเงี้ยว่าเอ้ยเราไปแต่กระแสเราแบบดู
<chuckles>
หลังจากเราตอบครั้งที่
เหมือนจะเงียบๆ
ค่ะ
แล้วไปแล้วก็เหมือนพี่เขาก็ออกมาตอบโต้กลับอะไรอย่าง
อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
มีรู้ข่าวเรื่องนี้ไหมคะ
<clears throat> ก็ทราบข่าวบ้างค่ะ
ส่วนตัวรู้สึกยังไงบ้าง <chuckles> เหมือนยังไม่จบอะไรอย่างงี้มันยิ่งมากขึ้นกว่าเดิม
ปอยคิดว่าปอยจบแล้วค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
อืม
ได้มีไปพูดคุยอะไรไหมคะ
หลังจากที่ครั้งที่แล้วบอกเหมือนเราจะเคลียร์กับพี่เขา
อ๋อส หนูส่งเมสเซจไปค่ะ
ขอโทษอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่งไปขอโทษ แต่ส่งไปบอกว่ารักเขา บอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
<clears throat> ไม่ ไม่ต้องเป็น จะต้องแบบว่าทะเลาะกันเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นเอง
คือเหมือนปอยก็มีเหตุผลของปอย
ส่งไปแล้วมี feedback กลับมายังไงบ้างไหมคะ
ก็เขาไม่ได้ตอบอะไรค่ะ
อืมแล้วเราได้ดูรายการหนึ่งที่พี่เขาไปออกไหมคะ
อ๋อยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
อันนั้นค่อนข้างจะดุเดือดกับคำพูดเขาอะไร
ก็มีคนเล่าให้ฟังเหมือนกันแต่ไม่ ไม่ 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 ไม่อยากไปดูอะค่ะ
อืม
อยากให้เรื่องนี้มันจบ ๆ ไปเร็ว ๆ อีกอย่างหนึ่งคือ อืม พูดอะไรไม่ได้มากอะค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่อง เซนซิทิฟ ด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือปอยก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะค่ะ
แสดงว่าเราอยากให้จบเลยใช่ไหม
เรากลัว
ใช่ จริง ๆ ก็ไม่อยากตอบคำถามอะไร
เหมือนพี่เขาออกมาพูดเยอะขนาดนี้แรงขนาดนี้เรากลัวคนอื่นจะเข้าใจเราผิดไหมคะ
ไม่ ไม่กลัวเลยค่ะ มีอีกหลายคนที่อยู่ใกล้ชิดเราตลอดเวลาเยอะแยะมากมาย
โดยส่วนตัวเราก็
แล้วก็ส่วนใหญ่คนก็อยู่ในเหตุการณ์เรื่องนี้กันเยอะมากค่ะ
โดยส่วนตัวเราก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกอยู่แล้ว
เหมือนอย่างที่เรา
อืม ใช่ เอ่อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ส เอ่อ ส่วนในเรื่องของ เรื่อง เรื่องของธุร ส่วนใหญ่นี้ปอยเท่าที่ฟังก็คือจะเป็นเรื่องของที่ ที่เขาเล่าให้ฟังคือเป็นเรื่องธุรกิจ
อืม
<clears throat> ซึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ เซนซิทิฟ มาก ๆ ในการจะทำธุรกิจลงทุนกับใคร อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องรอบคอบอะนะคะ คือ คือการที่ปอยไม่ได้ทำด้วยก็ ก็ ก็มันก็ต้องรอบคอบอะค่ะ ก็
แล้วเรามีเหตุผลส่วนตัวของเราอยู่แล้วด้วย
มีค่ะ ทุกคนมีค่ะ แต่ปอยก็เข้าใจเหตุผลของเขา แล้วก็เรื่องนี้ก็จริง ๆ ก็อย่างที่ปอยบอกเสมอว่าปอยก็ยังเคารพเขาเหมือนเดิม เพราะว่าเขายังไงเขาก็เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เรื่องที่เขาตั้งชื่อปอยจริง ๆ นะคะ เขาตั้งชื่อปอยจริง ๆ ถ้าไม่มีชื่อก็คง คนก็คงไม่รู้จักปอยในชื่อตรีชฎาค่ะ
จะมีโอกาสได้กลับไปคุยกับพี่เขาอีกไหมคะ
เอ
เป็น่ไปได้
อ <clears throat> คือปอยคิดว่าปอยก็ทำในส่วนของปอยที่ดีที่สุดแล้วอะค่ะ ค่ะ แล้วก็โชคดีที่คนรอบข้างก็ ก็ ก็ทราบ คือ คือจริงๆปอยไม่ต้องอธิบายอะไรมาก เพราะว่าคนรอบข้างปอยอะค่ะ อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยกันเยอะอะค่ะ
อย่างตอนนี้มีข่าวออกมานี่เรานอยไหมหรือว่าเสียใจไหม
ปอยนอยไหม ก็เสียใจที่เกิดการเข้าใจผิดนะคะ ก็เสียใจ
แล้วณตอนนี้กำลังใจเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วหายเป็นปลิดทิ้งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือ ก็คือ ก็เรื่องมันก็จบแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆทุกคนที่ ที่มาก็อยากให้ทุกคนช่วยให้เรื่องนี้แบบให้จบลงด้วยดี เพราะว่าถ้ามันต่อไปยาวมากกว่านี้อาจจะทำให้คนมองในหลายๆฝ่ายไม่ดีด้วยอะค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ปอยก็อยากให้จบเพียงเท่านี้อะค่ะ เดี๋ยวคงมีประเด็นใหม่เร็วๆนี้ เอาประเด็นเอาประเด็นแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กดีกว่า
อืม
ปอยนอกจากพี่นุกอันนี้มันมีแบบว่าพี่อีกคนนึงที่เคยแบบว่ามอบเหมือนหางานให้เราเนี่ยเขาออกมาพูดถึงเราในเรื่องของการไปงานอะไรอย่างเงี้ย
ใครอะคะ
เอ่อชื่อพี่เบียร์อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเหมือนแบบว่าเราแบบ